ก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมเฮียต้าบ้าบอลกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube ราคาบอลช่อง YouTube ที่วิเคราะห์บอลโคตรแม่นอันดับหนึ่งที่นี่ที่เดียวเลยนะครับก่อนจะเข้าสู่บทวิเคราะห์บอลวันนี้ครับเฮียมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกับสำหรับสมาชิกช่องของเราด้วยนะครับเพียงคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับและเข้าไปสมัครครั้งแรก300 บาทครับรับเงินสดคืนไปฟรีเลยครับ100 บาทนะครับเน้นนะครับได้รับเงินสดคืนไปฟรีเลยนะครับต้องบอกว่ามาจากช่อง YouTube ด้วยนะครับเพื่อที่จะรับสิทธิ์นี้ครับ คู่แรกของเราในวันนี้นะครับจะอยู่ในศึกอาร์เจนตินาซูเปอร์ลีกนะครับจะเป็นทางด้านโรซาริโอเซนทรัลครับเจอกับทางโครอนนะครับในเวลา 7 โมงเช้านะครับของวันนี้นะครับเราดูสถิติของทั้งสองฝั่งกันเลยดีกว่าครับเจ้าบ้านโรซาริโอเซนทรัลครับสถิติ 5 นัดหลังสุดของพวกเขาครับต้องบอกว่าทำได้ถือกันไม่แย่มากนักนะครับเป็นการชนะไป 2 นัดเสมอ 1 นัดและแพ้ไปเพียง 2 นัดเท่านั้นครับส่วนทางด้านทีมเยือนโครอนครับสถิติ 5 นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยต้องบอกว่าทำได้ไม่ดีซะเลยนะครับเป็นการแพ้ไปถึง 3 นัดครับและเสมอ 2 นัดครับไม่ชนะใครมาพวกเขาเนี่ยไม่ชนะใครมา 10 นัดติดต่อกันแล้วครับ สภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมในเกมนี้ครับอยู่ในสภาพทีมที่พร้อมด้วยกันทั้งคู่เลยครับวันนี้เนี่ยทั้ง 2 ทีมเนี่ยพร้อมส่งผู้เล่นที่ดีที่สุดเนี่ยลงสนามอย่างแน่นอนนะครับจากสถิติที่เคยเจอกันของทั้ง 2 ทีมนะครับเป็นทางโครอนนะครับที่ทำได้ดีกว่าครับแต่ส่วนมากครับคู่นี้ครับจะออกเสมอกันมากกว่านะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางโครอนที่เอาชนะไปได้ 1 ครั้งและก็เสมอกันไปถึง 4 นัดเลยนะครับโดยเกมนี้ครับผมมองว่าครับเจ้าบ้านโรซาริโอเซนทรัลครับผลงานโดยรวมของพวกเขาเนี่ยต้องบอกว่าทำได้ดี กว่าทางทีมเยือนอยู่มากนะครับแถมผลงานการเล่นในบ้าน 5 นัดหลังสุดครับชนะรวดมาได้ถึง 5 นัดครับและวันนี้ครับพวกเขายังได้เล่นในบ้านอีกด้วยครับวันนี้ผมเชื่อว่าความได้เปรียบเนี่ยน่าจะอยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านซะมากกว่าครับราคาต่อมาเพียงครึ่งควบลูกแบบนี้ครับผมเชื่อว่าต่อไปอย่างไรก็ไม่เสียหายแน่นอนครับจากสถิติที่เล่นดูจากสถิติที่เล่นในบ้านมาแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าทางโรซาริโอเซนทรัลเนี่ยพวกเขาจะเปิดบ้านเอาชนะด้วยสกอร์ที่ขาดไปได้นะครับวันนี้ต่อไปเลยครับที่โรซาริโอเซนทรัลครับต่อไปครึ่งควบลูกครับจัดไปครับ ส่วนในคู่ที่ 2 ของเราในวันนี้นะครับจะอยู่ในศึกรัสเซียพรีเมียร์ลีกนะครับจะเป็นทางด้านสปาร์ตักตัมบรอฟครับจะเจอกับทางด้านคียาโซเวตอฟนะครับในเวลา 5 ทุ่มครึ่งของวันนี้นะครับเราดูสถิติของทั้ง 2 ฝั่งกันเลยดีกว่าครับเจ้าบ้านตัมบอฟครับสถิติ 5 นัดหลังสุดของพวกเขาครับต้องบอกว่าทำผลงานได้ไม่ถือกับแย่นะครับเป็นการชนะไป 2 นัดแพ้ 2 นัดและเสมอมา 1 นัดนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับผลงานในช่วงหลังของพวกเขาก็ดูสูสีกับทางเจ้าบ้านอยู่พอสมควรเลยครับ5 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป 2 นัดเช่นกันครับแพ้ 2 นัดเช่นกันแล้วก็เสมอ 1 นัดเช่นกันอีกด้วยครับสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมในเกมนี้ครับก็มีปัญหาผู้เล่นได้รับบาดเจ็บอยู่บ้างครับแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาอย่างแน่นอนครับวันนี้เนี่ยพวกเขาพร้อมส่งผู้เล่นที่ดีที่สุดเนี่ยลงสนามอย่างแน่นอนนะครับจากสถิติที่เคยเจอกันของทั้ง 2 ทีมนะครับเป็นทางทีมเยือนคียาโซเวตอฟนะครับที่ทำได้ดีกว่าอยู่มากครับ5 นัดหลังสุดเนี่ยทางคียาโซเวตอฟเนี่ยพวกเขาเอาชนะไปได้ถึง 4 นัดครับแล้วก็ ทางตัมบอฟเนี่ยพวกเขาไม่เคยชนะทางโซเวียตอฟได้เลยนะครับโดยเกมนี้ครับผมมองว่าครับเจ้าบ้าน ตัมบอฟครับสถิติ 5 นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยก็สูสีกับทางทีมเยือนอยู่มากครับแถมฟอร์ม โดยรวมในตอนนี้ครับก็ดูสูสีกันอยู่พอสมควรเลยครับแต่ว่าผลงานการเล่นในบ้านของเจ้าบ้านเองนะครับพวกเขาทำได้ดี พอสมควรเลยครับ5นัดหลังสุดเดี๋ยวชนะไปถึง3นัดนะครับและแพ้ไปเพียง2นัดเท่านั้นครับวันนี้เนี่ยราคาเปิดมาให้คู่นี้เสมอนะครับผมเชื่อว่าความได้เปรียบเนี่ยน่าจะอยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านซะมากกว่าครับเพราะตัมบอฟเองเนี่ยทำผลงานได้ดีในบ้านด้วยครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าจะเป็นฝั่งตัมบอฟนะครับที่จะเอาชนะไปได้ในนัดนี้นะครับวันนี้จัดเลยครับที่ทางตัมบอฟครับราคา 0.0 หรือว่าเสมอนี่เองนะครับจัดไปครับ ส่วนในคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับจะอยู่ในศึกตุรกีดิวิชั่น 2 นะครับจะเป็นทางด้าน อันตีนอดูครับจะเจอกับทางด้านบาริเคซิสปอร์นะครับในเวลา 5 ทุ่มตรงของวันนี้นะครับเรามาดูสถิติของทั้ง 2 ฝั่งกันดีกว่าครับ เจ้าบ้านอันตินอดูครับสถิติ 5 นัดหลังสุดของพวกเขาครับต้องบอกว่าทำผลงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ 5 นัดหลังสุดเนี่ยชนะ 2 นัดครับเท่านั้นครับและแพ้ไปถึง 3 นัดเลยทีเดียวนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับสถิติ 5 นัดหลังสุดของพวกเขาครับก็ทำได้ดีพอสมควรนะครับเป็นการชนะไปเพียงนัดเดียวก็จริงครับแต่ว่าเป็นการเสมอไป 3 นัดเนี่ย 5 นัดหลังสุดพวกเขาแพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นนะครับสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมในเกมนี้ครับก็อยู่ในสภาพทีมที่พร้อมด้วยกันทั้งคู่นะครับวันนี้เนี่ยพวกเขาพร้อมส่งผู้เล่นที่ดีที่สุดเนี่ยลงสนามอย่างแน่นอนครับจากสถิติที่เคยเจอกันของทั้ง 2 ทีมนะครับเป็นทางอันตินอดูครับที่ทำได้ดีกว่าอยู่พอสมควรครับ 5 นัดหลังสุดเนี่ยอันตินอดูเนี่ยพวกเขาชนะไปได้ถึง 3 นัดส่วนทางทีมเยือนเองเนี่ยพวกเขายังไม่เคยชนะทางอันตินอดูได้เลยนะครับใน 5 นัดหลังสุดครับโดยเกมนี้ครับผมมองว่าครับเจ้าบ้านอันตินอดูครับผลงานในช่วงหลังของพวกเขาเนี่ยเริ่มกลับมาทำผลงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผลงานเนี่ยดู drop ลงไปพอสมควรเลยครับวันนี้ครับจะต้องมาเจอทีมเยือนอย่างบาริเคซิสปอร์นะครับที่ต้องบอกว่าแม้ว่า 5 นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาจะชนะไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นครับแต่ว่าผลงานการเล่นนอกบ้านของพวกเขาครับ 5 นัดหลังสุดครับชนะไปถึง 2 นัดครับเสมอ 2 นัดและแพ้ไปเพียงนัดเดียวเช่นกันครับต้องบอกว่า ทีมนี้เนี่ยเก่งนอกบ้านจริงๆนะครับวันนี้ครับผมเลยมองว่าครับถ้าเทียบจากสถิติและฟอร์มโดยรวมในตอนนี้แล้วครับเป็นทางทีมเยือน บาริเคซิสปอร์นะครับที่ดูเหนือกว่าอยู่พอสมควรครับวันนี้ผมเชื่อว่าครับทางทีมเยือนเนี่ยพวกเขาไม่น่าแพ้อย่างแน่นอนครับด้วยราคาที่เปิดมาให้ทางเจ้าบ้านเนี่ยต่อถึงครึ่งควบรูปครับวันนี้ผมเชื่อว่าเนี่ยทางทีมเยือนเองเนี่ยน่าจะมายันเสมอได้เป็นอย่างน้อยครับหรือมีลุ้นถึงชนะครับวันนี้จัดไปเลยครับที่ทางทีมเยือนบาริเคซิสปอร์ครับต่อ ลองครึ่งควบลูกนะครับจัดไปครับลองไปเลยครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับบทวิเคราะห์บอลของเฮียในวันนี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียกันด้วยนะครับและสำหรับสมาชิกท่านใดครับที่ต้องการสูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลคำนวณระบบ AI 2020 ตัวใหม่ล่าสุดที่มีความแม่นยำถึง 90% เนี่ยก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับและเข้าไปสมัครครั้งแรกครับแล้วตอนนี้นะครับถ้าสมัครครั้งแรกครับเพียง300 บาทเนี่ยได้รับเงินสดคืนไปฟรี100 บาทเลยนะครับเป็นโบนัส จากทางช่องของเรานะครับแต่ว่าต้องมาบอกว่ามาจากช่อง YouTube เพียงเท่านั้นนะครับท่านจะได้รับเนี่ยทั้งเงินคืน100 บาทแล้วก็สูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลคำนวณระบบ AI เนี่ยไปใช้กันแบบฟรีๆด้วยนะครับ วันนี้ครับเฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ